ที่บวชดังพุทธองค์ทำใจ ให้มั่นคง ยึดแต่องค์พระรัตนตรัย ห้ามใจให้ไกลบ่วงมาร
หน้าเต็มจอไหมคะเนี่ย
ความรักใครไม่มีอะไร มาค้างกัน สุขใจหายห่วงทุกท่าน เมื่อเพียงบวชเรียน
เมื่อกี้เห็นรถ หลับกลางสี่แยกไหม อ๋อตรงไหนหลับกัน มีรถคันหนึ่งหลับกลางสี่แยก <laughs> คือไฟเขียวแล้วไม่ไปมันจอดแบบจอดนิ่งสนิทเลย หลับ บรรยากาศน่านอนมาก อ่ะเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตาเดี๋ยวโทรหาเจ้าภาพก่อนจะได้กินข้าว ตอนนี้อยู่ที่บ้านบึงตาต้านะทุกคน บ้านบึงตาต้าก็อยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นชุมชนเก่าแก่ อีกที่หนึ่งของอำเภอปลวกแดงนะครับสังเกตจากอาคารบ้านเรือนเห็นไหม จะคล้ายๆกับทางบ้านบึงนะเพราะว่าเป็น เท่าที่ทราบมาก็น่าจะเป็นคนบ้านบึงก็เป็นโซนคนเดียวกันโซนเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่นี่ก็จะอยู่ไกลบ้านบึงพอสมควรนะ สังเกตดูเป็นอาคารบ้านเรือนเก่าๆนะครับแถวนี้ก็จะเป็นย่านตลาดเก่าตลาดเดิม เราก็จะได้ฟิลร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าๆแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นงานนี้นะ เพราะว่าอยู่ผอ.บอกว่าให้มากินข้าวที่บ้านผอ.บ้านผอ.อยู่ตรงนี้ นี่มีป้ายซักผ้าเนี่ย บ้านผอ.อยู่ตรงนี้ แล้วก็งานอยู่ตรงนี้นะครับผอ.น่าจะติดต่อให้คนอื่นมากกว่า เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับลุ้นอยู่ว่าเราจะโดนหรือเปล่า อย่าโดนเลยเพราะว่าเหลืออีกงานหนึ่งพรุ่งนี้ขี้เกียจเป่าเครื่องนะครับ ของเราถ้าเกิดโดนฝนมาก็ต้องกลับบ้านกลับไปเป่าเครื่องนะเป่าอีกเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะเป่าจนกว่าจะแห้งนะครับงานไหนโดนหนักก็เป่าเยอะ งานไหนโดนน้อยก็เป่าน้อย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ ปกป้องคีย์บอร์ดไว้ก่อนอะไรเงี้ยจะมี wrap คีย์บอร์ดแล้วก็มีร่มให้คีย์บอร์ด แต่เครื่องอื่นไม่มีร่ม <laughs> เราก็ต้องเล่นไปจนกว่าจะจบงานนะครับ โอเค
ซื้อครีมเด็กมาทา
เดี๋ยวคุณหมูโทรหาผอ.ก่อนเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้กินข้าวไม่รู้ข้าวเสร็จยังเพราะว่าเครื่องไฟก็เพิ่งจะตื่น เครื่องไฟเป็นคนปลุกแม่ครัวถ้าเครื่องไฟเพิ่งตื่นก็แม่ครัวแสดงว่ายังไม่ตื่น หนูตื่นยัง
มันกินครีม
เหมือนกินครีม <laughs> มาทาอะไรในรถคนพวกนี้เนาะลูกเนาะ แย่แย่แย่ ไปทานู่นกลางถนนนู่น
ข้างหลังก็เหมือนกัน
ข้างหลังก็เหมือนกัน
ข้างหลังมีกี่ครีมมาพูดสิ ของพี่มี2ครีมข้างหลังมีกี่ครีม มีเป็น10อะถูกไหมล่ะ